เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์จี้ข้างล่างนะครับผมซึ่งวันนี้มีจี้ข้างล่างเข้ามาใหม่ สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็มีการนำจี้เก่าเนี่ยกลับมา rerun ด้วย เดี๋ยวยังไงผมจะมาแนะนำแล้วกันนะครับ ว่าอีเวนต์นี้ควรจะทำหรือว่าควรจะข้ามหรือว่ามีชิ้นไหนที่ควรที่จะจับจองเป็นเจ้าของไหมนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อประกอบการตัดสินใจเช่นเคยนะครับอ่ะแต่ก็เช่นเดิมนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปด้วยกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะ <laughs> ขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับร้านซื้อขายเกมเศรษฐี by แอดแพนะครับก็เป็นร้านซื้อขายไอดีเกมเศรษฐีแล้วก็รับกลางไอดีเกมด้วยนะครับใครที่กำลังสนใจดีสวยๆแจ่มๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันนะครับตัวละครใหม่ๆก็สามารถมาเลือกช็อปเลือกหาที่ร้านแอดแพได้เลยนะครับอย่างเช่นไอดีนี้เป็นต้นนะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับรับไปเลยนะครับตำนาน costume เจวอนไกอาอาโนบิสแล้วก็พิวก็มีให้เหมือนกันนะครับกอนก็มีนะครับลากอน costume ด้วยนะครับแล้วก็มีเพชรให้อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรนะครับในระบบ iOS นั่นเองนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับกว่าเราจะมีอ่าตัวละครเหล่านี้แล้วก็ซื้อ costume ของมันได้แต่ละตัวเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่แพงนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อไปเนี่ยรับรองได้เลยว่าคุ้มกว่าเราเติมเองแน่นอนนะครับอ่า หรือว่าจะเป็น ไอ ดี อื่นนะครับที่ราคา drop ลงมานะอย่างเช่น ไอ ดี นี้ผม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็มีตำนาน costume คีมุนให้แล้วก็มี อี โว เจ วัน ให้พร้อมกับเซตจี้พร้อมเล่นเลยนะครับผมใครที่กำลังสนใจอยู่นะผมก็สามารถมาเลือกช็อปเลือกหา ไอ ดี ที่ร้านแอดแพรได้เลยนะครับก็มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันราคาต่ำๆจนถึงราคาที่สูงไต่ระดับไปจนถึงนักแข่งเลยก็มีเหมือนกันนะครับนะใครที่กำลังสนใจอยู่นะผมแล้วก็ใครที่กำลังอยากจะขาย ไอ ดี หรือว่าจะทำการซื้อ ไอ ดี ต่างๆนานาเนี่ยก็แนะนำว่าให้ผ่านกลางแอดแพรเท่านั้นนะครับเพื่อจะไม่โดนโกงไม่โดนเกรียนนั่นเองนะครับเราจะได้ save ตัวเราเองด้วยจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะผมก็รับรองได้เลยว่าไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูที่อีเวนต์กันต่อนะครับก็สำหรับอีเวนต์นี้นะผมก็เป็นอีเวนต์ที่ข้างล่างที่ อ่าหลายๆคนที่เล่น เจ วัน เนี่ยอาจจะคิดว่าจำเป็นต้องหาไหมนะครับก็เดี๋ยวยังไงผมจะมาแนะนำแล้วกันนะครับก็จี้ใหม่ที่เข้ามาสองจี้เนี่ย มีชื่อว่าขออภัยครับผมกดผิด <laughs> มีชื่อว่า ยานอวกาศคาร์บอนดับเบิลวิงนะครับผมอ่าแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งหมวกคาร์บอนสวิตนะครับผมคาร์บอนเต็มเลยตัวนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูที่หมวกก่อนนะครับว่าหมวกอะไรได้ครับก็เพิ่มอ่าเพิ่มความแม่นยำในการทอยเต๋านะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้คู่คี่ก็กลายเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเราใช้คู่คี่นั้นก็ถือว่าเป็นหมวกที่แม่นอยู่นะครับอ่าแล้วก็เมื่อทอยเต๋าเนี่ยมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือกหน้าหลังแล้วทอยนะก็คือ มีเดินหน้าหลังนะ แล้วก็มีควบคุมเต่าก็คือหมวกทอยหน้าหลังนั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้เรียกง่ายๆนะ ก็ถือว่าเป็นหมวกที่ดีครับ แต่ว่ายังไงยุคนี้ก็ต้องเป็นหมวกอาร์ชิลกับหมวกไทเทเนียมอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอย่างอื่นมาทดแทนมันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีป้องกันในตัวอะไรเงี้ยหมวกเนี้ยใส่ได้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูชิ้นหนึ่งบ้างครับ อ่ายานอวกาศคาร์บอนดับเบิลวิงนะครับ อ่าชิ้นนี้ความสามารถก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรืออัปเกรดเนี่ยมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะติดตั้งหลุมดำนะครับ อ่าก็คือสร้างตกแลนด์มาร์คแล้วสามารถสร้างหลุมดำได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถก็คือเพิ่มโอกาสทอยเต่า double นะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอัตราทอยเบิลที่สูงกว่าจี้ที่เคยมีมานะผมก็คือปกติมันจะมีแค่สามสิบ แต่ว่านี่เป็น สามสิบสอง นะถือว่าเป็นจี้ที่อัตราการเบิ้ลเนี่ยสูงที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อทอยเต่า double สามครั้งในหนึ่ง turn เนี่ยโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะครับ ก็คือ เป็นตระกูล Double Wing ปกติเลยนะครับ แต่ว่ามีความสามารถในการสร้างหลุมดำนะครับ ซึ่งก็อาจจะเหมาะกับเจวอนครับ อืม เพราะเจวอนเนี่ยก็เป็นสายเบิ้ลอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าความสามารถในการสร้างหลุมดำเนี่ยมันจะเป็นไหมมันก็ อันนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบยังไม่มีจี้ double เลยอย่างเงี้ยนะครับ จะหาไว้เล่นกับเจวอนก็ได้นะครับ หรือตัวอื่นสายเบิ้ลอย่างเช่นพิวอะไรพวกเนี้ยเล่นได้หมดเลยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการตามหาบ้างครับว่าต้องหายังไงนะครับ ก็การตามหาสำหรับอีเวนต์นี้คือ basic เลยครับ ก็คือหา S ทั้งหมด สี่ ชิ้น แล้วก็การจะตามหา S ได้เนี่ยต้องหา A บวกแล้วก็ A เนี่ย นะผมสองชนิดนี้นะครับ A บวกสองชิ้น อ่าแล้วก็ A สามชิ้นนะผมแลก S ได้หนึ่งชิ้น เท่ากับว่าเราต้องหา A บวกทั้งหมด แปด ชิ้น แล้วก็ A ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะครับ เพื่อจะแลกอ่าอันนี้ได้ สี่ ชิ้น แล้วก็ผิดจี้หนึ่งชิ้นไปนั่นเองนะครับ แล้วนอกเหนือจากจี้ใหม่สองชิ้นเนี่ยก็มีจี้กลับมาเลยหลังครับอ่า ซึ่งถามว่าดีไหมนะครับ ก็ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีหมวกป้องกันเนี่ยนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีพวกหมวกอาร์ชิลหรือหมวกไทเทเนียมเนี่ยเอาอันนี้ไปใช้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ควบคู่กับหมวกนี้หรือว่าหมวกหัวเล็กกลางก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็อ่าโดน Copy Guardian เนี่ย อันนี้ถามว่ายังดีอยู่ไหม ผมคิดว่า อืม ก็ยังดีอยู่ครับ แต่ยังไม่ดีเท่าโดบิเทาวิตอรี่นะครับ อันนั้นเก่าแต่เก่าจริงนะครับ เพราะว่าสามารถกันวิกได้แล้วก็การทาสีได้ อันนี้เนี่ยมีเมืองผุดนะ แล้วก็การทาสีนะครับ ก็สามารถหามาใช้ได้ครับ เอาไว้กันเจวอนได้แบบหยิบย่อยนิดนึงนะครับ เผื่อเขาจบวิกไม่ได้เราไปตัดเมืองเขาหรือเราไปสร้างแลนด์มาร์คไว้แล้วเขามาทำเป็นพื้นที่ทะเลจันทราเนี่ยนะผมเราจะได้แบบสามารถป้องกันทาสีได้นะครับ เขาจะได้จบวิกยากขึ้นนะครับ อืม ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ารำคาญเจวอนทาสีอะไรเงี้ยก็เอาจี้นี้ไปแก้ก่อนได้นะครับ อ่า แล้วก็โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกในประเทศครับ อันนี้รู้สึกจะไม่เคยมาเลหลังเลยนะ น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่กลับมาเลหลังนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเนี่ยถามว่าน่าหาไหมก็ น่าหาครับมันเป็นจี้ที่อ่าเอาไว้เหวี่ยงลงเกาะแล้วก็ดักวาร์ปนะผมดักวาร์ปแล้วก็มีการทาสีในตัวนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ดีครับ ดีพอๆกันกับจี้นี้เลยนะครับ แต่ว่ามันคนละหน้าที่กันนะครับ แต่ส่วนตัวผมถ้าถ้าให้ผมเลือกผมอาจจะ อืมถ้าให้ผมแนะนำเลย ผมอาจจะแนะนำเป็นอันนี้ครับ เพราะว่าอันเนี้ยมัน เล่นได้หลากหลายกว่า แล้วเวลาเอาไปเล่นเดี่ยวสี่หรือว่าไปเล่นแบบ ที่มันแบบตะลุมบอลมั่วๆแล้วคนสร้างเยอะอันนี้มันจะอันนี้มันจะช่วยได้เยอะกว่านะครับ อืมมันใช้ได้ในหลายหลาย ๆ สถานการณ์นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็คือ ผมอาจจะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าแนะนำผู้เล่นใหม่เลยนะครับ สิ่งที่น่าหาที่สุดเลยเนี่ยคือการ หาจี้อะไรก็ตามที่ทำให้เราเล่นเล่นเกมแล้วรู้สึกว่าเราเล่นได้นานนะครับ เราไม่ตายง่ายนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันมีความสามารถก็คือป้องกันบังคับย้ายสองครั้งแล้วก็การทาสีนั่นเองนะครับ แต่ว่าอ่าเราถ้าเกิดว่าเราไม่มีหมวกใช้เนี่ย เราก็จะหาชิ้นนี้ไปด้วยก็ได้นะครับ มันก็ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปใส่คู่กันนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเรามีหมวกป้องกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็ข้ามไปก็ได้ แล้วเราก็มาสนใจจี้ชิ้นอื่นนะครับ อย่างเช่นโดนการเดียนหรืออ่า เนี่ยนะครับ จี้สร้างหลุมดำเนี่ยก็ดีครับ ก็มีเบิ้ลในตัวแล้วก็เอาไปแทนออฟเบิลเราได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีออฟเบิลอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำสำหรับคนที่อ่ามีเจวอนใช่ไหมนะผมก็ผมจะแนะนำเป็นชิ้นนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีจี้ตระกูลเบิ้ลแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามเนี่ยนะครับแพ็กสวิตดับเบิลวิงนะครับอ่าแพ็กพิทักษ์ดับเบิลวิงเงี้ยก็ข้ามไปได้เลยครับ เพราะว่าอ่าความสามารถในการสร้างหลุมดำสำหรับเจวอนแล้วเนี่ยมันไม่ได้มี ไม่ได้มีประโยชน์สักเท่าไหร่นะสำหรับผมอะคือผมเล่นทุกวันนี้ผมไม่ได้ใช้หลุมดำนะผมก็เลยคิดว่าเจวอนมันก็จบได้ปกติอยู่แล้วนะ โดยที่ไม่ต้องไประแวงเรื่องหลุมดำอะไรแบบนี้นะครับ ก็แนะนำได้ประมาณนี้นะครับอ่าส่วน Limited Edition อันเนี้ยคือการเติมซื้อ skin นะครับ ทุกวันนี้ยังมีคนไม่เข้าใจอยู่ว่า Limited เนี่ยเราเติมไปเราเสียเงินไปแล้วมันได้อะไรนะผมก็คือมันไม่ได้เลยครับ มันแค่เพิ่ม skin ขึ้นมานะครับ ให้มันดูเท่ขึ้น ดู smart ขึ้นแล้วก็ดูแบบดูแพงขึ้นเท่านั้นเองนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะว่ามันทำอะไรได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับอ่าถ้าเกิดว่าใครปิดจี้ใหม่มาสองชิ้นนี้อ่ะหนึ่งหนึ่งในสองชิ้นเนี่ยชิ้นไหนก็ได้นะครับ หรือว่าปิดไปสองชิ้นเนี่ยเราสามารถเอามาแลกอ่าคาร์บอนแสงแห่งเกียรติยศ S ได้นะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ คุณผู้ชมจะได้ตัดสินใจกันว่ามัน <laughs> ว่ามันน่าหาไหมนะครับอ่ะ โอเคนะครับผมอ่านี่ครับเป็นอ่าแสงคาร์บอนนะครับ ที่เราสามารถเอาไปแลกได้สำหรับคนที่ปิดอีเวนต์จี้นี้ไปนะครับ ก็คือ อ่าออฟแรกเลยนะครับ ก็คือมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะป้องกันนะครับอ่าก็คือออฟป้องกัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็อ่าอีกหนึ่งออฟนะครับผมก็คือเมื่อถึงพื้นที่ของฉันเนี่ยรับมาเบิล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างนะครับ อันนี้เฉยๆนะครับอ่าแล้วก็อีกหนึ่งความความสามารถไม่ใช่ดิ <laughs> อีกหนึ่งออฟนะครับอ่ามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายการ์ดนางฟ้านะครับผมอันนี้ก็คือตัดการ์ด เจ็ดสิบ นะครับอ่าแล้วก็เมื่อมาถึงพื้นที่ของฉัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะล็อกค่ามาทางที่ถูกคูณแล้ว สุ่มเก็บค่ามาทางคูณสองคูณสี่คูณแปดเท่าอ่ะนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นออฟล็อกเมืองนะครับผมออฟออฟล็อกเมืองคูณนะครับ ที่ทำให้เมืองแพงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถ้าได้มาก็ดีนะครับ แต่ผมคิดว่าที่ดีที่สุดคือตัดการ์ดนะครับ อืมถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยตัดการ์ดถือว่าเป็นสิ่งที่ rare มากๆนะครับ อ่ะก็ออฟทั้งหมดมีประมาณนี้ครับ ก็ลองชั่งใจดูว่าเราขาดอันไหนไหม เราคิดว่าถ้าเราสุ่มไปแล้วเราได้หนึ่งในออฟนี้มันจะทำให้อ่าจี้การ์ดเราฟูขึ้นไหมนะครับ ก็ลองไต่ตองดูแล้วกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ขาดแคลนอะไรนะผมผมคิดว่าผมไม่จำเป็นต้องหามันนะครับ อ่ะก็นะครับน่าจะมีเท่านี้อีเวนต์นี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ มันเป็นการเลยหลังจี้แล้วก็เอาจี้ยำเข้ามาเฉยๆนะครับ ซึ่งถามว่าอันนี้ น่าสนใจไหมนะครับอย่างที่ผมบอกไปสำหรับใครที่ไม่มีเจวอนเนี่ยนะครับแล้วอยากจะหาจี้เบิ้ลนะผมก็หาไว้ได้ครับ มันได้ใช้แน่นอนกับเจวอนนะครับ แล้วก็หมวกเนี่ยหมวกคาร์บอนสวิตเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ เหมาะสำหรับคนที่มีจี้ชิ้นนี้อยู่แล้วนะครับแล้วยังไม่มีหมวกไทเทเนียมอะไรพวกนี้ก็เอามาเป็นหมวกคมเต๋าเดินหน้าหลังก่อนได้นะครับ ก็ดีไปแบบหนึ่งนะครับ ก็เรามีหลาย ๆ อย่างไว้ เราจะได้แบบเวลาเราอาจจะ modify เซตจี้ใหม่อะไรเงี้ย เราจะได้มีจี้หลาย ๆ อย่างไว้ให้เราเลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเพชรเหลือเราก็หาไว้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผม ผมคิดว่าผมข้ามนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เข้าตาผมขนาดนั้นนะอืมจี้มาเลยหลังก็เฉย ๆ นะครับ มีแล้ว แล้วก็ อ่า จี้ใหม่นี่ก็เฉย ๆ นะครับสำหรับคนที่มีแพ็คสวิตอยู่แล้ว ก็ข้ามไปได้เลยนะครับ อืมสำหรับอีเวนต์นี้โดยรวมก็คือข้ามได้ข้าม ถ้าเกิดว่าใครที่มีทุกอย่างครบแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครยังขาดเหลือตรงไหนก็สามารถหยิบจับไปใช้ได้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับงบขั้นต่ำในการทำอีเวนต์จี้ก็ เท่าที่ผมเคยแนะนำไปก็คืออ่าห้าพันถึงเจ็ดพันนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ปิดนะ แต่ถ้าเกิดว่ามากกว่านี้คือคุณดวงไม่ดีแล้วนะครับ อืม แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเพชรไม่ถึงแล้วก็อาจจะเก็บเพชรไว้ก่อนนะครับ รอทำอีเวนต์จี้ถัดไปที่มันน่าสนใจกว่านี้ หรือว่าทำอีเวนต์การ์ดที่มันเป็นการ์ดที่แบบเอามาต่อยอด ไอ ดี เราได้อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนอีเวนต์เนี่ยผมคิดว่าเป็นอีเวนต์ที่พักเพชรนะครับ เป็นอีเวนต์ที่แบบนะ นั่นแหละนะครับ เป็นอีเวนท์ที่คั่นเวลานะครับผมให้เราเก็บเพชรต่อไปนะครับอืมถ้าเกิดว่าใครมีทุกอย่างครบแล้วก็คิดจะข้ามก็ข้ามได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเราอยากจะหาจี้ไว้ support เจวอนแล้วเรายังมีไม่ครบ เรายังขาดจี้เบิ้ลหรือว่าเดินหน้าถอยหลังอยู่อะไรเงี้ย ก็หาไปใช้กับ เจ วัน ได้เลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำได้ประมาณนี้นะครับ อืมโอเคนะครับผมมีข้อสงสัยตรงไหนอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาตอบอย่างแน่นอนนะครับอืมใครที่สงสัยตรงไหนหรือว่าผมอธิบายตรงไหนตกหล่นไปก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับผมอ่าโอเค ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บลาทุกคนนะครับ ไปละ